การชกสนามจริงของพระเอกก็มาถึงสำหรับคู่ชกคนแรกของพระเอกก็คือมาลอนลูอี้อังกอร์นักชกชาวฟิลิปปินส์พวกเขาจะชกกันสามยกในน้ำหนักหกสิบกิโลกรัมแล้วระฆังก็ดังขึ้นพระเอกเป็นฝ่ายเดินบุกก่อน แย็บซ้ายแย็บขวาจนอังกอร์ไม่มีโอกาสได้สวนพระเอกตะบันหน้าแบบไม่ยั้งจนกรรมการต้องสั่งหยุดเพราะเลือดของอังกอร์ก็ไหลเป็นน้ำประปากรรมการที่เห็นแบบนั้นจึงตัดสินให้พระเอกเป็นผู้ชนะทำให้พระเอกเก็บชัยชนะในครั้งแรกได้มาครองทุกๆคนในค่ายก็ขึ้นมาแสดงความดีใจกับพระเอกหลังจากนั้นพระเอกโจวี่ได้มาส่งโค้ชที่บ้านพอเข้ามาในบ้านพระเอกก็รู้ว่าโค้ชของเขานั้นเคยชกมวยและได้เข็มขัดที่รัสเซียมาก่อนแต่เพราะเขาเป็นคนที่ชอบดื่มแอลกอฮอล์เขาจึงเลิกต่อยมวยแถมลูกชายของโค้ชยังเป็นนักชกมวย เอ็ม เอ็ม เอ อีกด้วยแล้วพระเอกก็กล่าวขอบคุณโค้ชและเดินทางกลับไปพักผ่อน